วันนี้กัปตันมวลจะพามาชมสนามบินที่อันตรายที่สุดในโลกสนามบินหนึ่งนะครับ ชื่อสนามบินสนามบิน ดูมอง ซานโตสดูมองประเทศบราซิลนะครับ จะพามาดูเครื่องบินตกกัน จะตกแบบไหนเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยครับตอนนี้เครื่องกำลังเข้ามานะครับ จะเห็นว่าไม่สามารถที่จะลงตรงๆได้ เพราะว่ามีภูเขาบังอยู่ เพราะฉะนั้นเครื่องจะต้องเลี้ยวหลบภูเขา มาลงเป็นสนามบินที่สวยสนามบินหนึ่งเลยนะครับตรงนี้ แต่อันตรายที่สุด อนุญาตให้เครื่องบินลำใหญ่สุดก็คือ Airbus a สามสองศูนย์ หรือ Boeing เจ็ดสามเจ็ด เท่านั้นนะครับ ถ้าเกินกว่านี้ไม่สามารถที่จะลงที่สนามบินนี้ได้มีชายหาดสวยงามด้วยเนี่ยครับภูเขาลูกนี้มันขวางทางลงของเครื่องบินพอดีเลย เพราะฉะนั้นเครื่องบินต้องมาบินอ้อม แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเห็นไหมครับภูเขาลูกที่เห็นข้างหน้า เครื่องเราจะต้องเป็นหลบภูเขามาก่อน หลังจากนั้นก็เนี่ยต้องเลี้ยวมาลงแบบเนี้ย <laughs> มาดูกัน ผมว่าผมบินมาสูงเกินไปอ่ะ มาดูสิครับว่าจะรอดหรือจะล่วง ลงได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ทัดดาวไหม ครึ่งสนามแล้วครับปรากฏว่ามาลุ้นกันครับ จะอยู่หรือจะไป อาบน้ำดีกว่าครับ ตูม เป็นไงครับ ตกก็ไม่ตาย นี่ครับ ข้อดีของเกม เป็นไง สวยงามไหม
ขอบคุณค่ะ